เล่าเรื่องภูมิใจเสนอ นิทานชาดกเรื่อง ตายเพราะปาก ติตติรชาดก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นพราหมณ์ในตระกูลอุทิจจพราหมณ์ ซึ่งได้ไปร่ำเรียนศิลปวิทยาที่เมืองตักกศิลา หลังจากเรียนจบศิลปวิทยาทุกอย่างจากเมืองตักกศิลาแล้ว ก็ได้ออกบวชเป็นฤาษี ในระหว่างที่เป็นฤาษีอยู่นั้น ก็มีชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง สนใจอยากบวชเป็นฤาษีเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ฤาษีพระโพธิสัตว์มีลูกศิษย์เข้ามาบวชเป็นฤาษีในสำนักเป็นจำนวนมาก ในเมื่อมีลูกศิษย์มาก ก็ย่อมมีทั้งลูกศิษย์ที่ดีและไม่ดีปะปนกันไป อยู่มาวันหนึ่ง มีฤาษีขี้โมโหง่ายผู้หนึ่ง ท่านกำลังนั่งผ่าฟืนอยู่ ก็ได้มีฤาษีปากมากผู้หนึ่ง เข้ามานั่งใกล้ๆแล้วพูดว่า
ทำอะไรอ่ะผ่าฟืนเป็นเปล่า ผ่าฟืนหรือผ่าหมาก ท่านจงฟันอย่างนี้ จงฟันตรงนี้ ฟันแรงๆ ก่อนฟันต้องเล็งให้ดี ถ้าเล็งไม่ดี เดี๋ยวจะฟันพลาดได้ นี่ท่านผ่าฟืนเป็นไหมอ่ะ ไม่มีใครเคยสอนให้ท่านผ่าฟืนเลยเหรอ ผ่าอย่างนี้ แล้วเมื่อไหร่จะได้ฟืนล่ะ
ฤาษีขี้โมโหง่ายก็ฟังฤาษีปากมาก ขิงอยู่พักใหญ่ จนทำให้ฤาษีขี้โมโหง่าย โกรธมาก แล้วกล่าวว่า ท่านไม่ใช่อาจารย์สอนศิลปะการผ่าฟืนของเรานะ จากนั้นก็ใช้ขวานจามเข้าไปที่กระบาลของฤาษีปากมาก ผู้นั้นเสียชีวิตทันที เมื่อฤาษีพระโพธิสัตว์ทราบเหตุการณ์นั้นแล้ว ก็ได้กล่าวกับลูกศิษย์ท่ามกลางหมู่ฤาษีว่า คำพูดที่ดังเกินไป รุนแรงเกินไป และพูดเกินเวลา ย่อมฆ่าคนผู้มีปัญญาทรามเสีย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การพูดมากไม่ดี ควรพูดตามกาลเทศะ และพูดแต่สิ่งที่ดี